กมฺมธารยสมาสแปลว่าสมาธิทรงนามสองอย่างไว้เหมือนกับ การงานนะครับกมฺมธารยสมาสมีทั้งหมดอยู่ เก้าประเภทนะครับนะ มาดูประเภทที่ แปดนะครับเป็นกุปุพพปทะนะครับมีกุนิบาตเป็น บทหน้านะครับ กุปุพพปโทหลังกุปุพพปโทใส่กมฺมธารยสมาสโสมยาอุจเตนะครับ หลังกุปุพพปโทใส่ กมฺมธารยสมาสโสมยาอุจเตนะครับ กมฺมธารยสมาสโสว่ากมฺมธารยสมาส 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 กุปุพพโทอันมีกุนิบาตเป็นบทหน้า กุปุพพโทอันมีกุนิบาตเป็นบทหน้า กุปุพพปโทอันมีกุนิบาตเป็นบทหน้า กุปุพพปโทอันมีกุนิบาตเป็นบทหน้า มยานข้าพเจ้า มยานข้าพเจ้า บุจเตจะกล่าว บุจเตจะกล่าวยถาอุทาหรณ์ วิคโหอันว่าวิเคราะห์ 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 อัญญปเทนะด้วยอัญญบท อัญญปเทนะด้วยอัญญบทอัญญปเทนะด้วยอัญญบท อิติว่า อิติว่า อันนังอันว่าข้าว อันนังอันว่าข้าว อันนังอันว่าข้าวกุจิตตังอันน่ารังเกียจ กุจิตตังอันน่ารังเกียจ โหติย่อมมี โหติย่อมมี นิจจสมาสตาเพราะความเป็นนิจจสมาส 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 อนิจจสมาสหมายความว่าต้องทำสมาสกันอย่างเดียวนะครับในรูปกยะไม่มีใช้ในพระบาลี ถ้าเป็นนิจจสมาสโดยมากแล้วจะใช้บทอื่นนะครับมาแสดงอรรถ ในรูปวิเคราะห์นะครับนะพวกนิบาตก็ดีพวกโอสาก็ดีซึ่งมีอรรถเยอะนี่นะครับจะใช้ ศัพท์อื่นที่เป็นศัพท์นามมาแสดงอรรถนะครับนะยกเว้นแต่ว่า ไม่มีอรรถเยอะนะครับนะอรรถเดียวส่วนใหญ่ก็ใช้ศัพท์ตัวเอง นะครับเช่นอันโตนะครับอย่างนี้นะครับแปลว่าในภายในไปอย่างเดียวไม่ไปอย่างอื่นอย่างนี้ครับก็ใช้ศัพท์ตัวเองมา วิเคราะห์ได้เลยนะครับแต่ถ้าว่านะครับส่วนใหญ่ถ้ามันมีอรรถเยอะนะครับก็จะใช้ ศัพท์นามนะครับมาแสดงอรรถแทนครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับกุนะครับอ่ากุจริงๆแล้วมีอ่านว่าน่าเกลียดก็ได้มีอ่านว่า น้อยก็ได้นะครับนะอ่านว่าน่าเกลียดอ่านว่าน้อยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช้บทอื่นนะครับ ใช้กุในรูปวิเคราะห์นี่ก็ไม่ทราบว่าในที่นี้จะหมายเอาอ่านว่าน่ารังเกียจหรืออ่านว่าน้อยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยใช้เรียกอัญญบทหรือบทอื่นครับเข้ามาแสดงอัด ให้ปรากฏก่อนครับ นะ อ่านต่อไปครับ กมฺมธารยสมาเสกเตกมฺมธารยสมาเสกันเมื่อกมฺมธารยสมาส กมฺมธารยสมาเสกันเมื่อกมฺมธารยสมาส กมฺมธารยสมาเส ขันเมื่อกมฺมธารยสมาสกเตถูกกระทำแล้วกเตถูกกระทำแล้ว ก็แสดงว่าเอากุจิตเอากุกับอันนังมาเข้า สมาสกันนะครับนะ นะครับเวลาทำรูปก็หลังกุลบนะครับลงสี่ลบสี่นะครับนะหลังกุลงสี่ลบสี่นะครับนะ มีรูปเป็นกุนะครับแล้วก็อันนะนะครับนะ ต่อไปครับขึ้นสูตรใหม่มีบทตามไปสองบทนะตบริเสติปะทังจาอันว่าบทว่าตบริเสด้วยเสเรติปะทังจาอันว่าบทว่าเสเรด้วยวรเตย่อมตามไปขึ้นสูตรที่สามร้อย สี่สิบหกกัดกุศะครับ กัดอันว่าการแปลงเป็นกัด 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 กุศะแห่งกุนิบาต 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 โหติย่อมมี โหติย่อมมี แต่แต่ตาวุติเลยนะครับนะ อุตรปเทในพระบทหลัง อุตรปเทในพระบทหลัง อุตรปเทในพระบทหลังตบริเสอันเป็นตบริสะสเรอันเป็นสระสเรที่เป็นสระปเรอันเป็นเบื้องหลัง เพราะบทหลัง ที่เป็นสระ เพราะบทหลังที่เป็นสระ เพราะบทหลังที่เป็นสระ ซึ่งเป็นตับปุริสสมาน ซึ่งเป็นตับปุริสสมาน แปลงกุนิบาตเป็นกัด แปลงกุนิบาตเป็นกัด อาวุตินิมนต์ครับพร้อมกัน กุอิเจตัสสานิปาตัสสะตปุริเสอุตรปเทกัดโหติสเรปาเร การอันว่าการแปลงเป็นการเอตัสสานิปาตัสสะแห่งนิบาตนี้กุอิติคือโหติย่อมมีอุตรปเทในเพราะบทล้างตปุริเสอันเป็นตปุริสสมสเรอันเป็นสระปเรอันเป็นเบื้องการอันว่าการแปลงเป็นการเอตัสสานิปาตัสสะแห่งนิบาตนี้กุอิติ โหติย่อมมีอุตรปเทในเพราะบทหลังตปุริเสอันเป็นตปุริสสมาสเรอันเป็นสปเรอันเป็นเบื้องหลังการสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกัตตุวะ กุสรุปานอิติอิติสามสรุปานเอตัสสนิปาตัสสา วิเศษณะของนิปาตัสสานิปาตัสสา เสก็ดีสเรก็ดีปะเรก็ดีวิเศษณะของอุตรปเทอุตรปเทนิมิตาสตมีในโห การสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกัตตุวังกุสรุปาในอิติอิติสามสรุปาใน เอตัสสา นิปาตัสสานิปาตัสสาสามีสัมพันธะใน สเรก็ดีปะเรก็ดีวิเศษณะของอุตรปเทอุตรปเทนิมิตาสตมีใน เข้าตัวอย่างครับกะทันนังแปลว่าข้าวอันน่ารังเกียจนะครับนะกะทันนังมาจากกูกับ อันนังตัวนี้นะครับเพราะสระหลังแปลงกูเป็นกัดด้วยกัดกุศะแล้วก็นำทับกับสระอาข้างหลังนะครับนะต่อไปเอวังเหมือนกันกะทัสนังแปลว่า อาหารอันน่ารังเกียจมาจากกุกับอาสนะนะครับถ้าอาสนะแปลว่าอาหารถ้าอาสนะแปลว่าที่นั่งใช่ไหมครับเสียงสั้นกับเสียง ยาวต่างกันนะครับนะ อาสนะแปลงสือเจออยู่นะครับนะอาสนะอาสนะนะครับแปลว่าอาหาร เห็นไหมครับว่าถ้าท่านอ่านออกเสียงผิดนิดเดียวนะครับความหมายเปลี่ยนเลยนะ นะจากอาหารกลายเป็นที่นั่งหรือจากที่นั่งกลายเป็นอาหารได้เลยนะครับนะ อาสนังกับอาสนังในต่างกันนะครับ ถ้าอาสนังอาสาธาตุครับอาสาพวกในในการกินครับถ้าอาสนังกับอาสาธาตุอุปสในการเข้าไปใกล้ครับยุปัจจัยเหมือนกันครับ อาสาธาตุตามปกติเราคุ้นเคยอาสาผู้วิในความมีความเป็นใช่ไหมครับอ่าแต่ตัวนี้อาสาธาตุนี่แปลว่า อาทะพักเนในการกินนะครับแปลว่าอาหารนะครับนะ เวลาวิเคราะห์วิเคราะห์เหมือนกันครับใช้กุจิตะมาแสดงรูปวิเคราะห์นะครับกุจิตะเป็นคุณศัพท์นะครับนะเป็นได้สามหนึ่งกุจิโตกุจิตากุจิตังนะครับคุณศัพท์แปลว่าน่ารังเกียจนะครับนะ อ่ะนิมนต์ครับทำตัวรูปเลยนะกุจิตังอันนังกะทันนังกะทันนังศัพท์เดิมคือกุอันนะหลังกุลงสีปฐมาวิพานด้วยลิงคเท หลังจากนิบาตลมสีวิพานด้วยสภาสมาวุโสปัสสคานิปาตาติหิ หลังอันนาลงสีปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นอัง สิงแย่ไปนานาออกจากสระอามด้วยปุปมันโทธิตามัสสาลังสาเลนาวิโยชัน ลมสลานาพอสาลังสาลังเป็นปกติสระโลโปมาเทสปริยาทิมหิสระโลเปตุปกตินาม ด้วยนาเยมรัญยุเตอันนังอันว่าข้าวกุจิตังอันนารังเกียจอิติอาเทในอันบทติดต่อกันและชื่อกรรมธารยสมานทวิปเทตุริยาธิกรเนกรรมธารโยมตั้งเป็นยุตตสมาน นามานังสมาโสยุตโทลมวิพานด้วยเตสังวิภัตติโยโลปาจามเป็นปกติปกติจัสสะสรันตัสสามตั้งกรรมธารยสมาชื่อตปุริสสมาน พอสลังแปลงกูเป็นกัดด้วยกัดกุศลนามเพญนะท่าไปประกอบกับสระอามด้วยนาเยปรัญยุ ตั้งกาธนะเป็นนามด้วยตาทิตาสมาสกิตากานามังวานตเวตุนันเทสุจามกาธนะลงสีปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมาหลังจากอาการานแปลงสีเป็นอัง สิงแย่พยนานาออกจากสระอามปุพพมันโทธิตามัสสรังสเรนาวิโยชเย สระนาภาษาลังสาลัมเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเทสะปฏิยาทิมสระโลเปตุปกตินาม นาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นกะทันนังแปลว่าข้าวอันน่ารังเกียจอ่ะต่อไปตัวสองกะทัสนังนิมนต์ กุชิตังอาสนังกะทัสนังกะทัสนังสำเดิมคือกูอาสนะหลังกูลงสีปฐมาวิด้วยลิงคเถปฐมาหลังจากนิบาตลมสีวิพานด้วยสภาสมาวุโสปัสสกะ หลังอาสนะลงสีปฐมาวิพานด้วย หลังจากอาการันแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกพยนานาออกจากสรามปุปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเย สรณะภาษาลังสาลัมเป็นปกติด้วยสระโลโปมันเทสะปฏิยาทิมสระโลเปตุปกตินาม ด้วยนาเยปรัญยุเต อันว่าอาหารกุชิตังอันนารังเกียจอิติอาเทในอันนี้บทติดต่อกันและชื่อกรรมธารยสมานทวิปเทตุริยาธิกรเนกรรมธารโยมตั้งเป็นยุตตถสมานนามานังสมาโสยุตโทลมวิพานด้วยเตสังวิปติโยโลปาจามปกติด้วยปกติจัสสะสรันตสามตั้งกรรมธารยสมาชื่อ ด้วยอุเพตปุริสามพอสระลังแปงกูเป็นการด้วยกัดกุศลนามเพญนะท่าไปประกอบกับสระอาม นาเยมรัญยุเตมตั้งกาทัสนะเป็นนามด้วยตาทิตาสมาสกิตาการนามังวานตเวตุนันทิสุ หลังกาทัสนะลงสีปฐมาวิพานด้วยลิงคเท หลังจากอาการันแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแย่พยนะ อุปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเย สระนาภาษาลังสาลัมเป็นปกติ สระโลโปมานเทสะปริยาทิมหิสระโลเปตุปกติอนาม นเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นกทัสนังแปลว่าอาหารอันน่ารังเกียจ ตัวอย่างของสูตรนะครับท่านแสดงไว้สองตัวอย่างคือกทนังกับกทัสนังนะครับนะ อ่ะต่อไปครับดูสเรติกิงกุทารากุปุตตากุทัสสะกุทิฏฐิหลังสเรติไส กิงโยก หลังกุทิฏฐิไส อิติอิทาอุทารเนสุนิเสธนัตถังครับพร้อมกันสเรติปะทังอันว่าบทว่าสเลกิงปโยชนังมีประโยชน์อะไรนิเสธนัตถังมีประโยชน์ในการอิทาอุทารเนสุในอุทาหรณ์ทั้งหลายเหล่า กุทารากุปุตตากุทาสากุทิฏฐิอิติว่ากุทารากุปุตตากุทากุทิฏฐิ กุทารามันจะกุกับทาระทาระนี่แปลว่าภรรยาทาระเป็นลิงอะไร ปุงลิงนะครับทาระ ธรรมชาติเนี่ยครับเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับแต่ศัพท์ตัวนี้กำหนดเป็น ปุงลิงเรียกว่าลิงโดย สมมุตินะครับสมมุติอ่าเพราะว่าศัพท์นามไม่มี ลิงไม่ได้นะครับต้องมีลิงนะครับทาระนะใจตามบริษัทครับทาโรทารานะครับนะ ตัวนี้ก็แสดงว่าเป็นบุพจน์นะครับนะกุทารานะครับ แต่ว่าภรรยาผู้น่ารังเกียจทั้งหลายนะครับ ทาระศัพท์นะครับตัวนี้เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะ พยัญชนะนะครับที่อยู่ติดกับตัวกุนี่นะครับพยัญชนะนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถแปลงกุเป็นกันได้ไหม ไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องแปลงไม่ต้องนะครับส่วนนี้ก็ไม่ต้องใช่ไหมครับแสดงว่าก็ตัดออกไปอย่างน้อยสองสูตรแล้วครับนะเพราะว่านี่คือสูตรแปลงกับสูตรรวมนะครับประกอบกันนะครับตัดออกไปนะ แต่วิเคราะห์เหมือนกันครับวิเคราะห์ว่ากุชิตาทารากุทารา ทารานว่าภริยาทั้งหลายกุจิตาผู้น่ารังเกียจกุทาราชื่อว่ากุทาระแปลว่าภริยาผู้น่ารังเกียจนะครับนะ ต่อไปกุปุตตานะครับนะกุจิตาปุตตากุปุตตาปุตตานว่าบุตรทั้งหลายกุจิตาผู้น่ารังเกียจกุปุตตาชื่อว่ากุปุตตาแปลว่าบุตรผู้น่ารังเกียจทั้งหลาย เวลาสำเร็จสมาธิแล้วต้องออกทั้งหลายสุดท้ายครับบุตรผู้น่ารังเกียจทั้งหลายนะครับข้างหลังก็เป็นปะเป็นพยัญชนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่สามารถแปลงกุเป็นกัดได้นะครับก็คงไว้เลยครับกุทาสาแปลว่า ทาสผู้น่ารังเกียจทั้งหลายครับกุจิตาทาสากุทาสา ต่อไปกุทิฏฐิกุจิตาทิฏฐิกุทิฏฐิทิฏฐิว่าความเห็นกุจิตาน่ารังเกียจกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิความเห็นน่ารังเกียจตัวนี้หมายถึงมิจฉาทิฏฐินะครับนะ แสดงว่ามิจฉาทิฏฐิกับกุทิฏฐิเป็นศัพท์ไวยพจน์กันนะครับใช้แทนกันได้นะครับ กุทิฏฐินะครับทิฏฐิเป็นอิทธิลิงนะครับ ศัพท์ข้างหน้าทั้งสามศัพท์นะครับถ้าเป็นคนเดียวท่านก็สามารถวิเคราะห์เป็น เอกพจน์ได้เลยนะครับตามความเป็นจริงได้เลยนะครับสมมติว่ามีลูกสิบคนแต่ว่าลูกที่ไม่ดีอยู่คนเดียวก็วิเคราะห์เป็น เอกพจน์ใช่ไหมครับเป็นกุชิโตปุตโตกุปุตโตนะครับนะ หรือทาสคนใช้นะครับมีอยู่ร้อยนะครับแต่ว่าดี แปดสิบนะครับ ไม่ดีอีกแค่ ยี่สิบใช่ไหมครับอย่างนี้นะ นะหรือว่านะครับไม่ดีคนเดียวก็วิเคราะห์ตามนั้นเลยนะครับ สามารถวิเคราะห์ได้นะ อ่าสี่ตัวอย่างนี้นะครับไม่ต้องแปลงกูเป็นกาดเพราะข้างหลังเป็น พยัญชนะนะครับนะก็คงไว้เลยครับนะ อ่านี่มันพาดูศัพท์สุดท้ายตัวเดียวครับนะกุ ทิฏฐินะครับอ่านี่มันครับทำตัวรูปเลย กุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุทิฏฐิสำเนียงคือกุทิฏฐิล้างกุลงสีปฐมาวิพานด้วย หลังจากนิบาตลมสีวิพานด้วยสภาสมาวุโสปัสสคานิปาตาติ หลังทิฏฐิลงสีปฐมาวิพานด้วย หลังลมสีวิพานด้วยเสสโตโลปังคสิมทิฏฐิอันว่าความเห็นกุชิตาอันน่ารังเกียจอิติอัตเถในอันบทติดต่อกันและชื่อกรรมธารยสมานทวิปเทตุริยาติกรเนกรรมธารโยนตั้งเป็นยุตตถสมานนามานังสมาโสยุตตโทลมวิพานเตสังวิภัตติโยโลปาจามเป็นปกติด้วยปกติจัสสาสรันตังตั้งกรรมธารยสมาชื่อตปุริสสมาน อุเพตปุริสามตั้งกุทิฏฐิเป็นนามด้วยตาทิตาสมาสกิตาการนามังวานตเวตุนาทิสุนหลังกุทิฏฐิลงสีปฐมาวิพานด้วยลิงคเตปฐมาโลมสีวิพานเสสโตโลปังคสิปีสำเร็จรูปเป็นกุทิฏฐิแปล ความเห็นนั้นน่ารังเกียจนะครับอาทิตย์ก็ได้มนบริกรรมดูวิเคราะห์เลย กุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตา กุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิ กุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิ กุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตา ทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตา กุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตา กุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตา กุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตา กุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิกุชิตาทิฏฐิ ทิฏฐิอันว่าความเห็นกุชิตาอันน่ารังเกียจกุทิฏฐิ แปลว่าความเห็นอันน่ารังกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิทิฏฐิอันว่าความเห็นกุชิตาอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารังกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิทิฏฐิอันว่าความเห็นกุชิตาอันน่ารังเกียจ ชื่อว่า ความเห็นอันน่ารังทิฏฐิอันว่าความเห็นทิฏฐิอันว่าความเห็นทิฏฐิอันว่าความเห็นทิฏฐิ ทิฏฐิอันว่าความเห็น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  อันว่าความเห็นทิฏฐิอันว่าความกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตา อันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตา กุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตา กุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังเกียจกุจิตาอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิ ความเห็นอันน่ารังเกียจกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิ กุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิทิฏฐิอันว่าความเห็นกุชิตาอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารังกุชิตาทิฏฐิกุทิฏฐิทิฏฐิอันว่าความเห็นกุชิตาอันน่ารังกุทิฏฐิชื่อว่ากุทิฏฐิแปลว่าความเห็นอันน่ารัง อ่า กุตัวนี้มีอ่านว่ากุจิตาแปลว่าน่ารังเกียจนะครับนะใช้คุณศัพท์คือกุจิตะมาแสดง ตัวนี้ก็ดูบทหลังเอาว่าบทหลังเป็นลิงอะไรเวลาวิเคราะห์ก็กุจิตะก็ตามเลยครับลิงอะไรวจนะอะไรใช่ไหมครับ ตัวอย่างนี้ท่านแสดงไว้ครบสามลิงเลยนะครับนะปุงลิงก็ตัวอย่างของกุทารากุปุตตากุทาสาแต่วิเคราะห์เป็นภูพจน์แค่นั้นเองครับนะถ้าเอกพจน์ก็กุจิโตทาโรกุทาโรนะครับนะ อิทธิลิงก็กุทิฏฐิเป็นตัวอย่างส่วนนปุงก็ตัวอย่างกัทนังกับ กัทัสนังใช่ไหมครับนะครบนะ ก็เปลี่ยนเป็นกุจิโตกุจิตากุจิตังนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับทัศนามหลวงนะครับเป็นวิเศษณะบุพพทกรรมเทศมาสนะครับนะ จะอยู่ในวิเศษณะบุพพทกรรมเทศมาสโดย ท่านบอกว่าให้ลบนะครับ อาจจะนะครับชิตะทิ้งไปนะครับนะเหลือกุอย่างเดียวนะ ลบนะครับกุชิตานี่นะครับใช่ไหมครับนะมาจากกุชิตะแล้วก็ลบจะชิตะนะครับ ก็เลยจัดเป็นนะครับวิเศษณะปุพพทกรรมะตริสมาสนะครับอนุตไว้นะครับเผื่อเวลาไปสอบจะได้ง่ายนะ ตัวนี้สนามหลวงจัดเป็น วิเศษณะปุพพทกรรมะตริสมาสนะครับโดย ลบจะชิตาศัพท์ทิ้งนะครับนะ กับเหลือกุอย่างเดียวครับนะ พอลบป่าไม่ได้ครับถ้าลบป่านี่ลบทั้งศัพท์เลยครับ ลบป่านี่หมายถึงว่าต้องมีการลบทั้งศัพท์เลยศัพท์หน้าศัพท์ตรงกลางหรือศัพท์ท้าย ลบทั้งศัพท์นะครับถึงจะเป็นลบปะได้ครับตัวนี้ก็หมายถึงว่าทำอย่างนี้มันก็วิธีการทำตัวรูปไปเฉยครับ นะไม่ได้ลบศัพท์ ถ้าออกศัพท์นี้มาบอกเป็น วิเศษณะปุพพทากรรมะตริสมาโดยวิเคราะห์เหมือนกันใช่ไหมครับ วิเคราะห์เหมือนกันแต่ว่ามีการลบจากจิตตศัพท์ทิ้งไปนะครับนะ ทำตัวรูปยังไงก็นี่นะครับมาจากกุจิตาทิฏฐิก็ลบจากจิตตะนะครับจากจิตตะศัพท์ทิ้งเลย เวลาเราทำรูปก็บอกเลยนะครับนะลบจากจิตตะศัพท์ ทำรูปก็สั้นๆก็ง่ายๆเลยครับนะลบ จากจิตตะศัพท์สำเร็จเป็นกุทิฏฐิครับ อ่ากุ นิบาตนะครับมีอันว่าน่ารังเกียจนะครับถ้ามีสระอยู่ข้างหลังให้แปลงกุเป็นกาดแต่ถ้านะครับพยัญชนะอยู่ข้างหลังก็คงกุไว้นะครับนะ